มาแล้วพี่น้อง พี่น้องมาแล้ว ตำ มื้อนี้สิพาตำตีนยั่วยั่ว เอาบักพริกลงก่อนนะพี่น้อง ผงนัว ผงนัว ตำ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 พี่น้อง ตำให้มันแหลกๆจักหน่อยหนึ่ง จะได้หอมหอมพริกแห้งพี่น้อง ต่อไปตามด้วยบักเขือเคี่ยพี่น้อง ตำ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 พี่น้อง น้ำปลาแดกพี่น้อง ปลาน้ำปลาแดกมาตำไผตำกะแซ่บ แซ่บล้นแซ่บเหลือพี่น้อง ต่อไปบักเล่นพี่น้อง ซอยลงไป ใส่หลายกะแซ่บหลายคือเก่าพี่น้อง ต่อไปบักนาวพี่น้อง บีบจวดลงไปพี่น้อง จะได้ส้มอำลำ ไผมักส้มหลายก็ใส่หลาย เสียดายในข้อยก็บีบเอาซั้นตั่ว นวลมันนะมันส้มพี่น้อง แซ่บ ต่อไปบักกอกพี่น้อง บักกอก กอกนาเราพี่น้อง แซ่บแซ่บ เอาจักสามหน่วยเลยพี่น้อง เอาสามหน่วยไปเลย อืม น้ำปลาลงจักหน่อย เตรียมเครื่องแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง ต่อไปตีนงานนางเอกของเราพี่น้อง นางเอกของเรา ตีนไก่กับหมูยอพี่น้อง ตีนไก่ต้มไว้ไว้แล้ว ต่อไปอีปูนาเราพี่น้อง ฟาดลง บักหุ่งพี่น้อง ใส่เป็นไฮไลท์นิดนิด ใส่หลายมันก็สิแหงเนาะพี่น้อง มันสิบ่แซ่บ ใส่ให้มันกลมกล่อม เด็ดบักถั่วลงนำ เป็นท็อปปิ้งพี่น้อง ต่อไปก็สิยั่วเด้อพี่น้อง ยั่วแล้วเด้บาดนี้นี่ ยั่วยั่วป๊าด สีแหมพี่น้อง เป็นตาแซ่บแรงพี่น้อง จั๊วะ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  โคเละโคเละโคเละพี่น้อง อืม พู้นน่ะพี่น้อง ซิมแท้แหมพี่น้อง ว้าย น้ำลายแตก
อืม
ตำแล้วเราก็เตรียมพี่น้อง เตรียมถาดพี่น้อง เตรียมถาด มามายั่วยั่วพี่น้อง ยั่วยั่ว อืม น้ำลายแตกจวด